ไหมไม่มีอะไรให้กิน เออ ไม่มีอะไรให้กิน เข้าใจ ไม่ต้องมานั่งยกปาก เข้าใจ เดี๋ยวเตรียมขึ้นบ้าน โอเค ทำปากอูมเหรอ ขึ้นบ้านป่ะ สภาพเพลียมาก เน่ามาก พาเพลินหมาเน่า หมาเน่า หมาเน่า ใครเป็นหมาเน่าคะ ดูสิ ผมเผมกระเซาะกระเซิง ปากก็เปียกน้ำ หมาเน่าไหม หมาเน่าไหมคะ หมาเน่า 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 แซบก่อนน้ำแข็งน่ะ